มื่อนี้นะคะ สาวในเมืองสว่างค่ะ พามาเที่ยว นี่คือ เสาเฉลียงอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีนะคะ นี่ คือเสาเฉลียง ลานหินแตกจุดชมวิว เราจะไป หินทราย ลานหินแตกหินแบบนี้เขาเอิ่นหินทราย แอบข้างไหนกัน ต้น ต้นนี้ ต้นกุหลาบหิน เสา ยังไงก็ไม่ตกไม่หล่น
มุมนี้สวยที่เห็นดอกเห็ด
เห็นดอกเห็ด เสาเฉลียง ใช่ ยังมีอะไรอีกไหม เราจะต้อง เฮ้ย เอา มาสิพาไป ลานหินแตก ลานหินแตกจุดชมวิวหนึ่งร้อยเมตรพาไป ท้องฟ้าน้ำฝนน้ำตกน้ำไหล บอกเลยว่า โอ้ มันเป็นบันไดธรรมชาตินะคะ ก็ ลานหินแตกจุดชมวิวเราจะตรงไปแบบนี้นะ มันจะอยู่ทางนี้ โอ้ อยู่นี่ก็ได้อีกวิวหนึ่ง ขอหนึ่งช็อตนี้สวยมาก เห็นฟ้าเลย โอ้ โอ้ยอ่อนซ่อนฟ้าเมืองอุบลเด้ มามองฟ้าบน คิดถึงอุบลยิ่งแล้วไป ไปดูลานหินแตก มันสิคืออัน ไปทางนี้บ่ ทางกลาง เนี่ย คือคือละออกน้อง เอาเข้าป่าเข้าดงแล้วนะคะ ไม่รู้จะเห็นอะไรบ้างนะคะเนี่ย โอ้ ใครใส่เกือบสุบระวังนะคะ วัด หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้คู่นะคะเนี่ย หน่อไม้คู่ <laughs> ยากเล็กน้อยเด้อใครใส่เกือบ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ชิบชิบ ชิบอ้าวยกตัวเออ ให้ถือมือไหมคะ อึส มา
เอาให้ยายสองสามลูกเนี่ยเนี่ยยายเอาสองสามลูกยายลงพร้อมหนูอ่ะ ยายไม่เอาเลย เดี๋ยวทางนั้นไหนเห็นป่ะยาย ยายลงพร้อมหนูอ่ะยายก็เอาสองสามลูกแค่นั้นแหละ
โอ้นี่ไง ลานหินแตก หินแตกหินแยก
แตก อันนี้ก็แตกอ่ะยายสองสามลูกแล้ว
นี่ แตกอีหลีแตกอีหลี พูนแตกคักแตกแน่ แตกละแหง
แตกแล้วแหง พอแล้วขอบคุณค่ะแค่นี้แหละยาย ยายพอแค่นี้แหละ อ่ะตกลงมาถึงผาแต้มแล้วนะจ๊ะ แตกแตกกันไม่มีคนมาเป็นคนแตกแต่ไม่ตรงไหนเห็นไหมจ้าร่องเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ลึกไม่ลึกก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ คนถ่ายก็กลัว แต่คนถ่ายอยากให้คนเห็น ระวังนะลูก โอ้โห สุดยอด
ป้ายอยู่โน่นแต่หินแตกอยู่นี่
ไหวหนูไม่ไหวเลยหนูไม่เอาเลยหนูพอแล้ว พอแล้วพอแล้วผาแต้มจ๋าฮัลโหล บ๊ายบาย
Hello ผาแต้ม
มาเหอะยาย
Hello ผาแต้มอันนี้เป็นลานหินแตกระวังเด้อบักลาเอ้ย ย่างขาม ย่างมาถึงบริเวณลานหินแตกหินแยกเป็นรอย ล่องลึกๆยาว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 ไปพูนสิบสองร้อยกว่าเมตรอยู่บ่ บ้านนี่คือความมหัศจรรย์ ของธรรมชาติ เมื่อเกิดภูเขาไฟระเบิดอยู่ใต้ดิน ภูเขาที่อยู่บนดินก็จะแยกออก แล้วเราก็จะ ไปลานหินปุ่ม หินปุ่มหินเปิดนี่ เกิดจากฝนจากน้ำต่อ ลานหินแตก ทางนี้ก็มี
มันมันลองของมันนี่แหละมัน
นี่มันก็เป็นร่องมาหากันเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้น่าจะบ่ลึกปานใด ฮะ โอ้นี่ลึกกว่า เป็นหลืบ เป็นหลืบเป็นแตกเป็นแยก มันแยกเยอะ แยกไป
โอ้ มันแยกหลายกว่านั่นอยู่เดะ
ฮะ เดี๋ยวก็ฟังคุณบอก
แยก
ได้ โอ้
อืม
โอ้ โอ้สมซื้อเป็นล้านเลยหมองนี้เลยเป็นล้าน
ลานหินแตก
ล้านหินแตก แดดปานใดก็บ่ย้านฮ้อนปานใดก็บ่ย้านโอ้ หน้าแดงหน้าดำ โอ้พี่พี่พี่
ครับ
โอ้ เอา ลานหินแตก ลานหินแตก <laughs> มาหอดลานหินแตก ของ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะนี่เสาเสลียง แต่ว่าทั้งนี้ลานหินแตกจุดชมวิวเคยไปเบิ่งลานหินแตกมาหลายหม่องแล้วแถวภูหินลมกากก็ไปมาแล้วแต่ว่าแปลกบ่คือกันนะคะอันนี้ ล่องลึกยาวแล้วก็เป็นเดินเป็นลานกว้างใหญ่ไพศาล ลานหินแตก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  ไปถ่าย action กับสาวๆ สวยอลังการ ที่นี่คือลานหินแตก ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ตรงที่เขาบอกว่าลานเฉลียง
ข้างหน้าคือลานเฉลียงแต่ขึ้นมาด้านบนมีจุดชมวิวแล้วก็มีลาน หินแตกผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วก็จะมา เที่ยวมาชมมา action ข้างพุ่นก็เป็นนาผาอีกฝั่งหนึ่งโอ้ย มันซ่อนนี่คือธรรมชาติ ยิ่งใหญ่สวยงาม จะพาไปผาแต้มต่อนะคะ ตามมาค่ะ
จากจังหวัดไหนเนาะ
โอ้ยอยู่บนนี่บ่จ้า อันนี้มาไกลเติบอยู่ สกลนครสว่างแดนดินค่ะ สิมาเที่ยวแห่เทียนเมืองอุบล สาวเมืองดอกบัว
แต่มันมีไอ้นี่ข้างหลังมันน่าจะลบได้
สวยจังเลย ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ ทางลงทางขึ้นทาง
<laughs> เชิญครับสวยมากครับ สวยสวย สวยมากสวยมาก
หินแตกอยู่ตรงไหน
นี่แหละครับ มันแตกอยู่ตรงนี้แหละครับ ตาม
ตื่นเช้าขึ้นมาผมมั่นใจกาแฟสมุนไพรเก้าดีคอฟฟี่พลัสสมุนไพร สามสิบสาม ชนิดในหนึ่งซองหนึ่งกล่องมี สิบห้าซอง ได้กินแล้วเพิ่มกำลังวังชาเฮ็ดงานได้เมิดมือบ่เมื่อยบ่ล้าจ่าเบิร์ดการันตีกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พลัสเด้อพี่น้อง